ครับสวัสดีครับผมมวยหูเอมวยไทยออนไลน์นะครับวันนี้ผมก็จะมาให้มวยรักมวยชอบนะครับมวยตู้สามช่องสามรายการนะครับเริ่มวันที่ช่องแรกเลยนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับระหว่างน้ำเพชรชอแชมเปี้ยนนะเป็นมวยเพศเตะตั้งบังโต้เข่าในเหนียวแน่นมีศอกสวนนะครับวันนี้พบกับเจ้าประเด็จศึก ออโต้อาวันนะเป็นมวยเตะซ้ายตั้งบังโต้ขวางหน้านะช่วงหลังร่างกายไม่ดีนะครับผมชอบไปที่เจ้าน้ำเพชรนะครับชอแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็มวยรักมวยชอบผมคู่ที่สองนะครับ ระหว่างเจ้าฤทธิเดชชอพิมลศิลป์นะเป็นมวยเตะซ้ายตั้งบังโต้นะเหลี่ยมตัวดีนะครับวันนี้พบกับเจ้าลูกขวัญนะสจว่าวแปดริ้ว มวยรุ่นพี่นะกระดูกการผ่านมวยดีกว่านะเป็นมวยพวกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกปั้มรัดฟัดตีนะครับคู่นี้ผมชอบไปเจ้าลูกขวัญนะครับแล้วก็มาต่อที่รอบที่สองนะมวยไทยเจ็ดสีนะครับ มวยรักมวยชอบผมเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับวันนี้พบกับเจ้า ก้องภพอ่ะ ไอ้ก้องชัยวัฒน์นะครับเพราะว่าก้องชัยวัฒน์นะครับคู่นี้นะเพชรลีลาเป็นมวยเพศเตี้ยล่ำสันนะเตะขาต่อยหมัดเจาะยางนะครับ ส่วนเจ้า ก้องชัยวัฒน์เนี่ยเป็นมวยเพศสูงยาวนะมีดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกนะครับคู่นี้นะผมชอบที่ความยาวใหญ่นะของเจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับแล้วก็มวยรักมวยชอบผมครับช่องเจ็ดสีอีกคู่นะครับระหว่างเจ้าก้องภพวอสุขสารเป็นมวยสูงยาวนะครับขวางหน้าปั้มรัดฟัดตีมีศอกสวนแรงนะวันนี้พบกับเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงคู่นี้เป็นคู่ชิงนะมวยรอบปูนเสือนะครับ เวนอมก็ประเภทซ้ายฝีมือดักเตะดักถีบนะครับ คู่นี้นะผมชอบไปที่เจ้าก้องภพนะครับแล้วก็มวยรักมวยชอบอีกช่วงหนึ่งนะช่วงที่สามนะครับ ศึกท่อน้ำไทยนะครับมวยรักมวยชอบผมก็ระหว่างเจ้า ตวงทรัพย์นะครับตวงทรัพย์สอสละชีพเป็นมวยเพศฝีมือเตะขาต่อยหมัดฟันศอกปั้มรัดฟัดตีนี่พวกเจ้าช่างทองเอ็มยูเดนมวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ คู่นี้นะผมชอบความยาวใหญ่อีกแล้วนะครับชอบช่างทองนะครับแล้วก็มามวยรักมวยชอบอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างเจ้าเมาคีชอจรบุญนะเป็นมวยเพศเตะขาปั้มรัดฟัดตีนะครับวันนี้พบเจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับเป็นมวยเพศดักเตะดักแทงนะฝีมือดีสูงยาวนะครับคู่นี้นะผมชอบไปที่เจ้าเพชรน้ำงามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามของผมนะครับเอมวยไทยออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็น TikTok Channel YouTube Channel กดกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะครับหรืออยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ add ไปที่ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับมีข้อมูลมวยส่งให้ทุกวันมวยรักมวยชอบ แล้วก็พิเศษสุดๆนะครับมีลายเสียงท่านฟังฟรีแบบไม่มี delay นะครับพากย์สดทุกวันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับวันนี้จากลาไปครับสวัสดีครับ